ผมไม่รู้หรอกครับว่าเรื่องราวของท่านผู้ชม วันนี้ที่ท่านกำลังทุกข์กำลังมีปัญหาอยู่ จะหนักหนาสากันจะยากเข็นยากลำบากเพียงไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ตาบาปที่มันยังอยู่ในใจผมทุกวันนี้คือผมไม่มีโอกาสที่จะได้เลี้ยงดูลูกๆผมเลย ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ผมหย่าร้างมา สิบห้า ปี ผมกำลังที่จะเติบโต ผมก็เกิดการพลิกผันในชีวิตอย่างหนักหน่วง แต่วันนี้โคกหนองนากลับเป็นสิ่งเดียวและสิ่งสุดท้ายที่ผมกำลังจะสร้างเป็นสิ่งที่จะมอบให้กับลูกๆผมในวันข้างหน้า ผมไม่รู้หรอกครับว่าท่านผู้ชมฟังคลิปนี้แล้วท่านผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไร ผมเชื่อว่าทุกคนเคยพลาดเคยทำสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต แต่วันนี้เราจะกลับมาลบล้างความผิดกลับมาแก้ไข กลับมาชดเชยกับสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปอย่างไร ผมอยากให้พวกเราถามตัวเอง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRIChan นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRIChan มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ นั่งอยู่ริมบ่อน้ำท่านผู้ชมมองไปด้านหลังก็คงจะเห็นพื้นที่ที่ผมได้นำดินจากท้องนาขึ้นมาถมนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงพื้นที่เพื่อรอในการที่จะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ในการใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ จากอดีตที่เคยทำการเลี้ยงวัวนะครับ ปัจจุบันก็เหลือวัวแค่สองตัวนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนภารกิจไป เพราะว่าเลี้ยงวัวมันใช้พลังงานเยอะครับ ร่างกายไม่ไหวนะครับ ก็เลยได้ปรับเปลี่ยนสำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วยให้คำแนะนำช่วยให้มุมมอง วันนี้ชีวิตพวกเราที่กำลังเจอปัญหาที่กำลังตกต่ำอยู่ณขณะนี้ เราจะมีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาทำให้ตัวเองนั้นกลับมามีชีวิตที่ปกติและชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ที่กำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนวันนี้ก็กำลังกัดกุ้มกำลังคิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรในการที่จะทำให้ชีวิตตัวเองนั้นกลับมามีชีวิตที่ปกติ วันนี้นะครับผมอยากที่จะบอกทุกคน ถามตัวเองครับว่าเวลาที่พวกเราเจอปัญหา เราคิดอย่างไรในการที่จะแก้ไขปัญหา ผมจะยกเคสชีวิตผมให้ฟังนะครับ ผมได้แต่งงานสมัยที่ผมรับราชการนะครับ ผมได้ทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับณขณะนั้น ผมแต่งงาน แล้วอดีตภรรยาผมก็มีลูกด้วยกันสองคน ก็คือลูกชายเป็นคนโตและก็ลูกสาวเป็นคนเล็ก ผมได้หย่ากับภรรยาผม มาไม่ต่ำกว่า สิบห้าปีนะครับ ตอนที่ผมหย่ากัน ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแลลูกสาวคนเล็กผมเลยนะครับ พอหลังจากที่ผมหย่ากันเสร็จ ผมก็กลับไป ทำธุรกิจ เรื่องของเครื่องมือแพทย์นะครับ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาว่าจะ สร้างบริษัทเครื่องมือแพทย์ แล้วก็จะ ได้มีเงินได้มีรายได้ จะได้เตรียมเพื่อที่จะ เอาไว้เป็นทุนการศึกษาเอาไว้เป็นทุนรอนให้กับลูกๆผม เป็นการ เหมือนกับ แก้ไขในสิ่งที่ผมได้ทำผิด หรือสิ่งที่ผมได้ทำบาปที่ผมได้ เลิกลากับ แม่ของลูก หลังจากที่ผมมาสร้างบริษัทเครื่องมือแพทย์ ผมก็มีความสำเร็จนะครับ เจริญเติบโต ตามลำดับ ผมก็ขยายกิจการไปเรื่อยๆ แต่ในใจผม คิดเสมอนะครับผมก็ยังแวะเวียนที่จะไปหาลูกๆผมบ้าง แล้วก็ส่งเงินให้ใช้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ได้ให้อะไรเยอะแยะเพราะว่าลูกๆผมยัง เป็นเด็กนักเรียนนะครับช่วงนั้นก็ยังเรียนประถมเรียนมัธยมเท่านั้นเอง แต่แล้ว ชีวิตผมก็เกิดการพลิกผัน ในระหว่างที่ผมกำลังสร้างอาชีพสร้างรายได้เพื่อที่จะ แก้ไขในสิ่งที่ผมเคยทำผิดพลาดมา ผมกล่าวว่าพอลูกผมเริ่มโต เรียนสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นมัธยมปลายหรือเข้ามหาวิทยาลัย ผมก็คงจะได้ เป็นคนที่เข้าไปดูแลลูกๆแทนภรรยาผมที่เขาได้เลี้ยงลูก แทนผมในช่วงที่ ผมมาสร้างบริษัท ผมก็คิดมาตลอดนะครับผมก็เก็บเงินผมก็เตรียมทุกอย่างไว้เพื่อที่จะ รับช่วงต่อ เพราะลูกๆก็คือแก้วตาดวงใจของเรา แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันมันก็เกิดขึ้น เมื่อมันมีปัญหาภายในองค์กร ผมก็เลยได้ตัดสินใจที่จะวางมือจากการทำงานบริษัทเครื่องมือแพทย์ ผมก็ หันหลังให้กับธุรกิจที่ผมได้สร้างมา แล้วผมก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอประทายบ้านเกิดเมืองนอนของผม เป้าหมายของผมคือผมตั้งใจที่จะทำงานเพื่อเก็บเงินเพื่อสร้างรายได้ เพื่อที่จะ เอาไว้ เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกเอาไว้ ให้เป็นทุนรอนในวันที่ลูกๆผมได้เติบใหญ่ เป็นการ ลบล้างความผิดที่ผมเคย แยกทางกับ แม่ของพวกเขา แต่แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันก็กลับมาซ้ำเติมผมอีกก็คือ ผมไม่มีอะไรติดตัวมาจากการที่ผมทำธุรกิจเครื่องมือแพทย์เลย เพราะว่าเมื่อเกิดความขัดแย้งในองค์กร ผมก็เป็นคนที่เดินออกมาอย่างโดยที่ผม ไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย ผมกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่โคกหนองนาที่นี่ ถามว่าความรู้สึกผมเป็นอย่างไรครับ ท่านผู้ชมลองคิดตามนะครับ วันที่ผมรับราชการ ผมมีหน้าที่การงานที่ดีมาก ผมกับภรรยาเป็นข้าราชการทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเงินเดือนสองคนก็สูงอยู่แล้ว แต่ปัญหาชีวิตของพวกเราก็คือว่า ต่างคนต่างมาเจอกัน ต่างคนต่างมาจาก ครอบครัวที่ ค่อนข้างที่จะ ยากจนต้องบอกแบบนั้น พ่อแม่ของแต่ละฝ่าย ก็จะปากกัดตีนถีบก็จะพยายามที่จะ หาเงินหาทองเพื่อที่จะเลี้ยงลูกๆ ตัวผมเองผมก็เกิดมาจากครอบครัวชาวไร่ชาวนา ผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่หาเงินได้เยอะครับ แต่ตลอดระยะเวลาเส้นทางที่ผมเติบโตขึ้นมา ผมขาด คำแนะนำในการที่จะใช้จ่ายเงิน เพราะว่า คุณแม่ผมก็จบแค่ชั้นป สี่ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ ทำตามที่คุณพ่อบอก เสร็จแล้วครอบครัวผมเองคุณพ่อเอง ก็ไม่ได้มีฐานะอะไร ก็อยากที่จะได้นู่นได้นี่ ตาม สิ่งที่ชาวบ้านเขาอยากมี ลูกทำงานได้เงินมา ก็อยากที่จะได้รถอยากได้อะไรแบบนี้เราก็ซื้อให้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะขาดทักษะในการบริหารการเงินอย่างมาก เพราะฉะนั้นชีวิตผมจะเป็นคนที่ หาเงินอย่างเดียว แต่การบริหารเงินผมแย่มาก เพราะว่า ผมเป็นคนที่ พ่อแม่อยากได้อะไร ผมก็จะทำงาน ส่งเงินมาให้ซื้อให้เพราะผมคิดว่าผมเป็นข้าราชการผมทำงานผมมีเงินเดือน เราก็อยากให้พ่อแม่มีหน้าตา นี่ก็คือจุดหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผม รู้สึกว่านี่คือจุดอ่อนของการใช้ชีวิตของผม แล้วพอผมกับภรรยามาอยู่ด้วยกัน ต่างคนก็ต่างมาจากครอบครัวที่ ฐานะ ไม่ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่คุยกัน ความขัดแย้งมันก็จะเกิดขึ้น เพราะต่างคนก็ต่างจะมองพ่อแม่ตัวเองเป็นที่ตั้ง มันก็เลยทำให้ เกิดการตัดสินใจที่จะแยกทางกัน ทั้งๆที่ ผมกับอดีตภรรยาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิต แต่ปัญหาที่มันทำให้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เกิดการแตกหักก็คือ เมื่อต้องตัดสินใจที่จะ ช่วยเหลือพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายก็คือฝ่ายผมเอง คือผมได้บอกภรรยาผมว่าผมจะ ขอเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะเอามาใช้หนี้ธกสให้กับ พ่อแม่ ที่อยู่อีสาน มันก็เลยเกิดความขัดแย้งกัน มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันมันก็ทำให้ผมตัดสินใจว่า ในเมื่อ เราก็มีพ่อแม่ แต่ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือกันได้ ก็เลยตัดสินใจแยกทาง นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่า คนที่จะเป็นพ่อแม่คน จะต้องมองว่า อย่าสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของลูกๆอย่าพยายามที่จะเอา ภาระหรือปัญหาส่วนตัว ไปให้ลูกๆได้รับผลกระทบโดยที่ไม่ได้ใช้เหตุใช้ผล ผม ไม่สามารถที่จะบอกท่านผู้ชมได้ทุกอย่างในรายละเอียด เพราะว่าบางทีพูดไปมันก็จะทำให้ แต่ละคนเสียใจนะครับก็เลยไม่อยากที่จะพูดอะไรมากแต่บอกว่าเหตุผลที่ผมได้เลิกลากับภรรยา แม่ของลูกเนี่ยคือ เกิดความ รู้สึกว่า ผมต้องดูแลครอบครัวผมคือพ่อแม่ผม ฝั่งเขาก็มองว่า ทำไมผมถึงต้องช่วยเหลือครอบครัวผมมากขนาดนี้ มันก็เลยทำให้มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายซึ่งผมก็เลยตัดสินใจที่จะแยกทางกัน นี่คือ เหตุการณ์ในอดีตนะครับ แล้วหลังจากวันที่ผม มาทำธุรกิจ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาผมรู้ว่า ผมตัดสินใจแยกทางกับภรรยาเพราะเหตุผลอะไร ไม่ใช่ความผิดของเขาเลยแต่เป็นความผิดของผมที่ตัดสินใจเพราะว่า ผมต้องการที่จะช่วยเหลือพ่อแม่แต่ในเมื่อเกิดความไม่เข้าใจกัน ผมก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา ทำให้เขา ต้องแบกรับภาระเลี้ยงดูลูกอยู่คนเดียว ผมก็มาสร้างธุรกิจแบบล้มลุกคลุกคลานอย่างยากลำบากนะครับ จนกระทั่งวันที่ผมเริ่มที่จะลืมตาอ้าปากเริ่มที่จะประสบความสำเร็จ ผมก็ได้วางแผนได้เก็บเงินได้คิดทุกอย่างแหละครับ ที่จะทำอะไรเพื่อเป็นการ ลบล้างความผิดที่ผมเคยทำกับลูกๆผม แต่แล้วเหตุการณ์ที่มันไม่ได้คาดคิดมันก็เกิดขึ้นเมื่อมีความขัดแย้งในองค์กรเมื่อมีอะไรที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ต่อหุ้นส่วนต่ออะไรหลายๆอย่างผมก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกที่จะเดินออกมาจากบริษัทที่ผมเคยทำแล้วก็วางมือ กลับมาเลียแผลใจอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของผม กลับมาสร้าง คอกวัวกลับมาเลี้ยงวัว กลับมาอยู่กับที่ไร่ที่นาที่มันเป็นมรดกตกทอดจากคุณแม่ผม สิ่งที่ผมอยากจะเล่าท่านผู้ชมฟังคืออะไรครับ ภารกิจที่ผมจะดูแลลูกๆผม ผมยังไม่สามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จหรือทำได้เลย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก ผมก้าวออกมา ผมเลิกลากับแม่ของเขา แล้วผมก็ปล่อยให้เขาอยู่กับแม่อยู่กับกงอยู่กับยาย แล้วผมก็กลับมาสร้างชีวิตใหม่ กลับมาสร้างอนาคต แต่แล้วชีวิตใหม่ผมมันก็พัง พอพัง ผมจะทำอย่างไรล่ะ ในเมื่อผมยังไม่ได้สามารถที่จะดูแลลูกๆผมได้เลย และผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ผมไม่เคยลืมนะครับว่าภารกิจผมมันยังไม่เสร็จสิ้น มันคือสิ่งที่ผมจะต้องทำอย่างไรก็ได้เพื่อที่จะสามารถที่จะให้รางวัลเตรียมของขวัญให้กับลูกๆผมทั้งสองคน ผมมาพัฒนาโคกหนองนาที่นี่ ผมกล้ำกลืนฝืนทนนะครับ ผมนอนแต่ละวัน ผมคิดถึงลูกๆผมเสมอ ผมคิดในตราบาปที่ผมได้ทำลงไป ผมคิดเสมอครับว่าสิ่งที่ผมตัดสินใจในวันที่เลิกลากับแม่ของเขาเนี่ย นั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่ผมได้ตัดสินใจลงไป แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะย้อนวันเวลาและกลับไปแก้ไขปัญหาสิ่งนั้นได้ ความทุกข์ในใจของผม มันคือพลังที่บอกให้ผมว่าผมต้องทำโคกหนองนาที่นี่ให้สำเร็จ ผมถึงได้ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ผมต้องพัฒนาโคกหนองนาที่นี่ให้สำเร็จให้ได้ เพื่ออะไรครับ เพื่อผมจะได้ให้ของขวัญและรางวัลที่ดีที่มีคุณค่าให้กับลูกๆผมทั้งสองคน อย่างน้อยๆวันที่เขาเติบใหญ่ เขาเรียนจบมหาวิทยาลัย สิ่งที่เรามอบให้ ถ้ามันสามารถสร้างรายได้ได้จำนวนหนึ่ง มันก็คงจะเป็นหลักประกันที่ดีให้กับลูกๆของผม และผมก็เชื่อว่าหลังจากที่ผมได้สร้างที่นี่ให้มันสมบูรณ์ และลูกๆผมได้มีโอกาสที่จะมาดูมาเยี่ยม และมารับมอบผลงานที่ผมได้สร้างไว้ให้กับลูกๆ ผมเชื่อว่าวันนั้นลูกๆจะภูมิใจที่ ถึงแม้ผมจะไม่มีโอกาสเคยเลี้ยงลูกผมเลย คนเล็กนะครับ ลูกสาวผม แต่ลูกชายคนโตผมเลี้ยงเขาจนกระทั่งประมาณสักเจ็ดแปดขวบนะครับ แต่ลูกสาวคนเล็ก ผมไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเขาเลย ผมเชื่อว่าลูกๆผมทั้งสองคน จะให้อภัยในสิ่งที่ผมเคยทำผิดพลาดมา ผมสร้างทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ เพื่อเป็นการที่จะลบล้างความผิดของผมที่ได้ทำกับลูกๆผมไว้ ผมไม่รู้หรอกครับว่าลูกๆผมจะชอบหรือรับในสิ่งที่ผมเตรียมไว้ให้ไหม ผมไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะให้อภัยผมไหม แต่ผมคิดว่าด้วยหัวใจที่ผมได้ทุ่มเทให้กับที่นี่ ด้วยพลัง ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้ทุ่มลงไปในโคกหนองนา และวันที่โคกหนองนาผมสำเร็จ และสามารถเป็นเครื่องจักรทำเงินได้ มันอาจจะทำให้ลูกๆผม ได้ให้อภัยพ่อคนนี้ ผมพูดเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมฟังเพื่ออะไรครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าเรื่องราวของท่านผู้ชม วันนี้ที่ท่านกำลังทุกข์กำลังมีปัญหาอยู่ จะหนักหนาสากันจะยากเข็นยากลำบากเพียงไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ตาบาปที่มันยังอยู่ในใจผมทุกวันนี้คือผมไม่มีโอกาสที่จะได้เลี้ยงดูลูกๆผมเลย ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ผมหย่าร้างมาสิบห้าปี ผมกำลังที่จะเติบโต ผมก็เกิดการพลิกผันในชีวิตอย่างหนักหน่วง แต่วันนี้โคกหนองนากลับเป็นสิ่งเดียวและสิ่งสุดท้ายที่ผมกำลังจะสร้าง เป็นสิ่งที่จะมอบให้กับลูกๆผมในวันข้างหน้า ผมไม่รู้หรอกครับว่าท่านผู้ชมฟังคลิปนี้แล้วท่านผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไร ผมเชื่อว่าทุกคนเคยพลาดเคยทำสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต แต่วันนี้เราจะกลับมาลบล้างความผิดกลับมาแก้ไข กลับมาชดเชยกับสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปอย่างไร ผมอยากให้พวกเราถามตัวเอง เหมือนกับวันนี้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่คือ ผมต้องการสร้างสิ่งที่มีประโยชน์ สร้างสิ่งที่จะเป็นรางวัลและหลักประกัน และเป็นเครื่องจักรทำเงินให้กับลูกๆผมในอนาคตครับ วันนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ